สวัสดีค่ะ แอดมินพามาดูที่ดิน 2 แปลงนะคะ จะเป็นแปลงเล็กๆนะคะ ที่แบ่งเอาไว้นานแล้วนะคะ แปลงที่ 1 ก็เนื้อที่ 52 ตารางวา แล้วก็แปลงที่ 2 เนื้อที่ 53 ตารางวานะคะ ก็จะเป็นแปลงเล็กๆ ขายยก 2 แปลงนะคะ 2 แปลงนี้ในราคา 1 ล้านบาทนะคะ ก็จะอยู่ในเขตของหมู่บ้านบ้านดอนนะคะ ตำบลเทศบาล นายางนะคะ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ก็เห็นวิวเขาด้วยนะคะ แปลงนี้ เป็นที่ดอนนะคะ ที่ดอนน้ำไม่ท่วมนะคะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ ก็จะมีบ้านของเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ ที่แอดมินพาเดินอยู่นี่ เป็นทางเข้า แล้วก็สามารถออกถนนเพชรเกษมได้นะคะ ไปประมาณ 4 กิโลนะคะ จะไปถึงถนนเพชรเกษม ไปได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ไปสู่ถนนเพชรเกษมนะคะ เพราะว่าไปสู่ถนนเพชรเกษมทั้งสองทางเลยค่ะ ก็จะเห็นวิวภูเขานางพันธุรัตน์นะคะ ที่เห็นเด่นๆนั่นแหละค่ะ แล้วถนนทางเข้าก็จะเป็นถนนลาดยางนะคะ ถนนเส้นเก่าแก่เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาขี่มอเตอร์ไซค์ดูบริเวณรอบๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่ดินที่บอกขายนะคะ ให้ดูบริเวณใกล้เคียงด้วยนะคะ ขายยก 2 แปลง 52 ตารางวา แล้วก็ 53 ตารางวานะคะ สามารถติดต่อแอดมินได้ที่เบอร์โทร 062 273 8410 หรือแอด ID Line ของแอดมินมาเพื่อมาขอดูรายละเอียดของโฉนดได้ที่ ID 081 292 4425 นะคะ ใครชอบที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ มาดูได้ค่ะ ซื้อสะสมก็ได้นะคะ ซื้อปลูกบ้านเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้ หรือจะอยู่อาศัยเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนบ้านอยู่ดีแล้วนะคะ น้ำไฟเข้าถึงด้วยค่ะ ที่นี่จะอยู่ในหมู่บ้านบ้านดอนนี่มีตลาดนัดนะคะ อยู่ใกล้ๆกับที่ดินนะคะ ในช่วงของวันเช้าของวันอาทิตย์กับวันพฤหัสนะคะ ก็จะอยู่ที่นัดนิคมนะคะ หรือจะออกไปทางชะอำได้ก็ประมาณ 6-7 กิโลนะคะ ก็จะใกล้ๆค่ะ ไม่ไกลมาก แล้วก็ลงหาดบางเกตนะคะ เป็นเส้นถนนที่สามารถลงหาดบางเกตได้นะคะ ไปประมาณ 2 กิโลครึ่งก็ถึงแล้วค่ะ หาดบางเกต เดี๋ยวแอดมินพาดูนะคะ พาเที่ยวดูบริเวณรอบๆนะคะ ว่าน่าอยู่แค่ไหนนะคะ ถ้าสนใจก็มาสอบถามแอดมินที่ไลน์ส่วนตัวได้นะคะ หรือแชทมาในเพจก็ได้ค่ะ ถ้าทาง YouTube ก็ add ID Line นะคะ ID 0812924425 นะคะ นี่ค่ะก็จะเห็นบริเวณวิวทิวทัศน์นะคะ แอดมินพาเที่ยวดูด้วยค่ะ ถ้าเลี้ยวไปทางขวาเนี่ยค่ะ ทางที่รถไปเนี่ยค่ะ สามารถออกถนนเพชรเกษมได้นะคะ ประมาณ 4 กิโลนะคะ ถนนเพชรเกษมก็จะมีหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ ถ้าไปทางซ้ายนี่ก็จะลงหาดชะอำหรือว่าหาดบางเกตได้นะคะ หาดชะอำก็มาประมาณ 6-7 กิโลนะคะ ถ้าหาดบางเกตก็ 2 กิโลครึ่งได้ค่ะ อันนี้วัดจากความรู้สึกของแอดมินที่วิ่งทุกวันทุกวันนะคะ ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนน 1045 นะคะ search Google วิ่งมาได้เลยค่ะ วิ่งไปถึงที่ดินได้นะคะ ถนนเส้นนี้ 1045 นะคะ ก็จะมีบริเวณรอบๆนะคะ เป็นทุ่งนาหรือว่าบ้านของ เพื่อนบ้านนะคะ ชาวต่างชาติ แล้วก็มีโครงการขึ้นบ้าง ถนนดีนะคะ เป็นถนนลาดยางแล้ว ไฟฟ้าเข้าถึง น้ำประปาเข้าถึงนะคะ แปลงนี้ค่ะ แปลงขวามือเนี่ยเป็นแปลงที่แอดมินลงไปก่อนหน้านี้นะคะ ไปคลิปที่แล้วนะคะ เนี่ยยาวเลยค่ะ แปลงเนี้ย เป็นแปลงของที่บ้านแอดมินเองนะคะ แปลงเนี้ย แปลงนี้หน้ากว้าง ติดถนน 90 เมตรเลยค่ะ ก็สนใจแปลงไหนก็ติดต่อมาได้นะคะ บริเวณรอบๆก็จะมีบ้านของ เพื่อนบ้านนะคะ ชาวต่างชาติที่มาได้ภรรยาไทยก็มาปลูกอยู่กันเยอะแล้วนะคะ พาเที่ยวชมไป เรื่อยๆนะคะ ถ้าชอบเที่ยวก็ดูไปด้วยนะคะ ดูวิวทิวทัศน์รอบๆไปด้วย ตรงด้านนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นโรงเรียนหนองตะพดนะคะ ก็ มีโรงเรียนด้วยนะคะ ถ้ามีลูกก็สามารถมาเข้าเรียนได้ที่นี่นะคะ เป็นโรงเรียนของชั้นประถมนะคะ มีถึงป.6 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนรางรถไฟนะคะ เดี๋ยวก็จะต้องใช้เป็นสะพานข้ามทางรถไฟกันแล้วค่ะ เขากำลังก่อสร้างอยู่นะคะ อาจจะวิ่งเร็วนิดนะคะ แล้วก็อาจจะสั่นนิดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ไปเนี่ยตรงไปเนี่ยก็ไปหาดบางเกตแล้วค่ะ อีกประมาณ 1 กิโลก็ถึงหาดแล้วนะคะ แต่ถ้าเลี้ยวขวาไปนี่ออกชะอำได้นะคะ ตรงนี้ต้องคอยระวังรถนะคะ รถเยอะมันเป็นสามแยกนะคะ เข้าหมู่บ้านนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ สามารถให้กำลังใจแอดมินได้โดยการส่งดาวให้กับแอดมินก็ได้นะคะที่ใต้คลิปได้นะคะ ส่งดาวได้ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วย กดติดตามกดถูกใจเพจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ